สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะ ผู้เชี่ยวชาญศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัย และอาจารย์พิมพรสวรรค์นะคะ
ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
อ่ะฮะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีของผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
พฤษภ
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมจนถึง สิบสี่ มิถุนายนค่ะ
อ่ะฮะ
ทีมพฤษภจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะถ้าคุณเป็นทีมพฤษภแล้วคุณทราบลัคนาก็ให้คุณดูลัคนาควบคู่กับราศีเลยนะคะ จะแม่นยำมากๆเลยค่ะ
ขอตำแหน่งมั่งสิ <laughs> ยาว
อ้าวมงต้องลง
ยาวเหลือเกินหืมเออ
มงต้องลงด้วย เออ เดี๋ยวมีตำแหน่งเพิ่มอีกนะเออ
เออนั่นน่ะสิแล้วดูสิ ฉันน่ะแค่นี้เอง เออ คุณก็แบ่งแบ่งมามั่งก็ได้หืม
<laughs> แบ่งตำแหน่งไปบ้าง
เออ ฉันก็ใจบางแล้วเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงเลยเวลาเวลาเขาแนะนำตัวเข้ามานะแหม
<laughs> อาจารย์พิมพ์พรสวรรค์คุณคุณเพิ่มขึ้นมาสิ
เออ
คุณคิดมาสิเดี๋ยวพูดให้
ยาว โอเค <laughs> อืมน่าฉายาวมากอ่ะ
<laughs> คือจะมานะถึงจุดนี้มันไม่ง่ายค่ะ กว่าจะมาเป็นผู้เชี่ยวชาญศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัย
อืม
เดี๋ยวก็จะต้องมีตำแหน่งอะไรอีก เดี๋ยวคุณก็จะได้เห็นกัน
อืม
เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ง่าย
เดี๋ยวเรากลับไปคิดก่อนนะ <laughs> เออ
อ่าคุณเพราะฉะนั้นคุณก็ด้วยเหมือนกันค่ะที่เราผ่านมากันจนถึงทุกวันนี้
อืม อืม
กำลังจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น มันก็ไม่ได้ง่ายเราผ่านอะไรมาเยอะมากๆแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเดือนนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้าง
อื ม มาเลยค่ะ เดือนนี้เนี่ยนะศาสตร์ช้า
อืม
อ๋อศาสตร์ช้าก็คือ connection อ๋อ
ค่ะ
partner เอ่อคนที่แบบเหมือนอยู่ในสังคมหรืออะไรต่างๆ คือเหมือนคุณอาจจะมีการติดต่อหรือการออกไปสู่สังคมมุมกว้าง ใช้คำว่ามุมกว้างเลยนะ คือไม่ได้อยู่แคบๆไม่ได้อยู่แบบเดิมแล้วอ่ะ
อืม
คือบางคนตอนเนี้ยคุณพฤกษ์เองอาจจะอยู่ในมุมโต๊ะทำงาน เอออาจจะทำอะไรที่แบบเช้าไปเย็นกลับเช้าไปเย็นกลับ
อืม
แต่พอเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณอาจจะต้องมีการแบบเขาเรียกว่าแฉลบ
สังคมของคุณกว้างขึ้น
อืม มีการแฉลบโอ้แฉลบไง
ฉลับ สังคมของคุณกว้างขึ้นอ่า
อืม เออแฉลบไปตรงอื่นหรือบางบางทีอ่ะมีเขาเรียกว่ารุ่นพี่อ่ารุ่นพี่รุ่นพ่อรุ่นอะไรก็ไม่รู้แหละ
อืม อ่า
เก่าๆติดต่อมาเออเธอมาทำงานกับฉันสิอ่าเออเธอรับจ็อบพิเศษไหมหรืออะไรไหมคือมันเหมือนมีแนวทางเข้ามาให้คุณเดินค่อนข้างเยอะนะอืม
มีโอกาสดีๆเข้ามา
เยอะนะเยอะเลยแหละเพราะอะไรมฤตยูที่อยู่ในตัวคุณเนี่ยนะ
ค่ะ
จะทำให้โอกาสเข้ามาแบบฉับพลันแต่คุณเองอ่ะต้องรีบคว้าหมับเลยแหละเออตะปบให้ทันเลยแหละเออพอตะปบทันปุ๊บคุณทำอืมมันเหมือนเรา
ค่ะ อ่า กอดไว้เลยพอตะปบมาปุ๊บกอดไว้แล้วทำให้มันดีเลย
เออ มัดไว้เลยอืมนั่นแหละแล้วคุณก็รีบลงมือคือมันเหมือนเราต้องทำด้วยนะไม่ใช่ว่าพอเราพอเข้ามาปุ๊บมอง
อ่า ค่ะ
อืม
เอามาปล่อย
มองเออมันไม่ได้มันเหมือนเราก็ต้องลงมือทำด้วย
ก็ไม่ได้ ก็ต้องตั้งใจ เพราะว่าเหมือนกับว่าเขาเลือกคุณแล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นคุณต้องทำให้ดีที่สุด
เออ แล้วมฤตยูไม่ใช่ว่าง่ายนะสิ่งที่เข้ามาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเขาจับฉลากขึ้นมาแล้วมันเป็นคุณแล้วมันคือง่าย
ให้ปุ๊บแล้วได้เลย มันไม่ใช่คุณต้องเหมาะสมกับสิ่งนั้นด้วย
ไม่ใช่ เออคุณต้องคุณค่าที่คุณคู่ควรด้วยนี่ฉันคุยอะไรเนี่ยเฮ้ยมาเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับเดือนนี้นะ
<laughs> ค่ะ
ดาวพุธค่ะคุณวันแรกเลยสี่กรกฎาคมแล้วก็เป็นเลขสี่ด้วยที่ย้ายก็คือดาวพุธย้ายมาอยู่ในเรือนสัตชะสัมพันธ์กับการเงินแล้วสัมพันธ์กับปุตะสัตชะนี่ไงสังคมใหม่คุณต้องมาการเงินสัมพันธ์กับเรื่องสังคมคือตอนนี้เหมือนตัวคุณเองต้องเอาตัวออกไปอยู่กับสังคมกว้างๆและอะไรต่างๆนานาบางคนอาจจะขายของอยู่หน้าร้านอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะเออคุณต้องมีการเปิดออนลงออนไลน์คุณต้องก้าวให้ทันเขาอืมคุณต้องมีการเช็คอินหรืออะไรต่างๆคือคุณต้องทันน่ะสมัยนี้มันมีอะไรบ้างคุณต้องรีบเอามาเลยสำหรับคนที่ขายของหรือทำอะไรอยู่คุณต้องเรียนรู้ทุกอย่างแม้กระทั่งการเล่น
ค่ะ อ่า อืม
TikTok หรือทำอะไรที่ให้คนรู้จักเยอะๆใช
เปิดตัวให้คนรู้จักเรามากขึ้น แส่ดงให้เขาเห็นว่าคุณมีความสามารถอะไร ค
อืมุ
ณถนัดอะไรแล้วเดี๋ยวมันจะมีเหมือนกับว่ามันมาจับคู่กันมาแมทชิ่งกันเองโดยที่ไม่รู้ตัว
อืม อ่า แล้วที่สำคัญคุณต้องนึกเขาเรียกว่าคิด
อ่า
ความเป็นคุณให้ได้อ่ะถ้านึกถึงคุณลิต้าคุณนึกถึงอะไรอย่างเงี้ยอ่ะคุณต้องนึกให้ออกเหมือนมี
อ่า
character อ่ะอ่ะตอนนี้คุณต้องสร้างตัวตนน่ะไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่พนักงานบริษัทเอ่ยหรือทำอะไรเอ่ยแล้วที่สำคัญดวงชะตาหรือดวงดาวสอนให้รู้ว่าปีนี้เป็นปีที่คุณจะทำอะไรอย่างเดียวไม่ได้แล้วอืมโลกก็สอนด้วยแหละเออโรคระบาดหรืออะไรต่างๆก็สอนด้วยว่าการที่เราทำอะไรอย่างเดียวในเวลาเดียวเนี่ยมันทำให้เราไม่ทันคนอื่นแต่การที่เราทำอะไรหลายๆอย่างโดยที่เราต้องเรียนรู้ด้วยนะไม่ใช่เราทำแบบคนไม่รู้นะถ้าเราทำแบบคนไม่รู้นั่นคือเราก็จะได้สิ่งที่มันไม่ถาวร
อ่า อืม อืม อ่า
อืมถ้าเราทำแบบคนที่รู้เนี่ยดวงชะตาหรือดวงดาวหรือชะตาชีวิตก็จะสอนว่าถ้าคุณเรียนรู้มันคุณทำมันคุณจะได้ความสำเร็จขั้นที่หนึ่งแล้วถ้าคุณเรียนรู้เพิ่มคุณจะได้ความสำเร็จเพิ่มแล้วเมื่อไรที่คุณเรียนรู้และพัฒนาต่อยอดได้คุณจะได้เป็นอาชีพที่ถาวรจนกระทั่งคุณอาจจะไม่ง้องานประจำเลยก็ได้
การเรียนรู้ต้องเรียนให้รอบด้วย
อืม
เปิดใจออกมา เปิดสมองออกมา เปิดโอกาสตัวเอง ดูรอบๆตัวเราดูรอบๆสิ่งแวดล้อมข้างๆเราหรืออะไรเงี้ยมันมีอะไรบ้าง
อืม อืมใช
ไม่ใช่ว่าบางทีเมื่อก่อนริต้าก็เป็นเหมือนกันก็คือจมอยู่กับสิ่งอย่างเดียว
่
แล้วก็ไม่ได้เปิดโอกาสตัวเองอะไรก็คือ
อืม
แล้วพอเวลาที่มันไม่ work ปุ๊บ มันพังทลาย
อ่า
เพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้แล้วว่าอ่ะเปิดโอกาสให้ตัวเองรับสิ่งใหม่ๆ แล้วก็เรียนรู้เพื่อที่จะไปต่อให้ได้ พอเราเรียนรู้ปุ๊บเราจะรู้แล้วว่าเราชอบอะไร เราถนัดอะไรเรามีความสุขกับอะไร
อืม อืม แล้วสิ่งที่เป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยนะ
อืม
ถ้ามันไม่ใช่
ค่ะ
อย่าฝืน
ไม่ต้องเสียเวลา
เออ เราอย่าไปเสียดายอย่าไปแบบเขาเรียกว่าเสียใจหรืออะไรกับสิ่งที่เราจะต้องเสียไปเพราะสิ่งที่ควรเสียดายเนี่ยคือสิ่งที่การเปลี่ยนแปลงจะไม่เกิดขึ้นถ้าคุณมัวแต่ยึดติด
อ่า อืม
เนี่ยคือสิ่งที่คุณต้องเสียดายที่สุดถ้าคุณมัวแต่ยึดติดมันคุณมัวแต่ทำมันอยู่แบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวันแต่มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยอืมพี่พยายามจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแล้วนะสังเกตเลยว่าเราสองคนก็เปลี่ยน
อืม ใช่ค่ะ
ดิฉันก็เปลี่ยนสีผมเกือบทุกเดือน
<laughs>
<laughs> มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ฉันก็นะก็มันเป็นสีสันของตัวเองคือเราต้องหา character ตัวเราเองให้ได้ก่อนคุณเองก็เช่นกันนะคะ
อืม และการ character ริต้าแนะนำแบบนี้ค่ะสิ่งที่คุณเป็นตัวของตัวเองคือ
อืม
ขอให้มันเป็นจากความสุขของคุณด้วยไม่ต้องประดิษฐ์อ่ะ
อ่า
คือความสุขของเราจริงๆคืออะไรแล้วเราถนัดอะไรจริงๆแล้วมันจะทำให้เราเรียนรู้ได้ดีมากขึ้นคือไม่ต้องพยายามทำให้มันเหมือนคนอื่นเห็นเขาทำแบบนี้แล้วมันดีเออฉันจะไปทำแบบนั้นทั้งๆที่ใจเรามันไม่ได้
อ่า ไม่ปลอมไม่ปลอมทุกอย่างต้องแท้หมดจากข้างในนะมาต่อกันในวันที่สิบสี่กรกฎาคมเลยค่ะ
มันก็ไม่ใช่อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ
ดาวเกตค่ะคุณเดินเข้ามาอยู่ในเรือนสัตว์ช้าตอนนี้พ่อแม่พี่น้องต้องรู้จักเรา
ค่ะ
ทุกคนต้องรู้จักเราเราจะเป็นคนที่ไม่มีใครรู้จักไม่ได้ตอนนี้คือเราต้องทำตัวเองให้เด่นอ่าให้เด่นทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องมารยาทหรือเรื่องอะไรต่างๆคือคุณต้องพยายามเข้ากับทุกคนให้ได้ห้ามมีเรื่องปากเสียงเด็ดขาดห้ามมีเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งห้ามมีเรื่องผิดใจกันเด็ดขาดเลยถ้าคุณมีปัญหาอะไรกับใครก็แล้วแต่เนี่ยนะมันจะทำให้บันไดขั้นต่อไปเนี่ยรู้สึกจะยืดยาวไปขึ้นมาแล้วนะจากประมาณแบบเขาเรียกได้ว่าบันไดขั้นหนึ่งสิบห้า
อ่า
ยี่สิบเซนเนี่ยพอคุณมีปัญหาปุ๊บสองเมตรเลยเนี่ย <laughs> คือมันจะยาวขึ้นไปอีกอ่ะมันจะทำให้คุณไต่
อืม
นานมากเลยเพราะนั้นตอนนี้เนี่ยนะคุณต้องพยายามมีสปิริตในเรื่องการร่วมงานหรือทำอะไรร่วมกับคนอื่นคุณอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองมากหน่อยในช่วงนี้เช่นบางคนอาจจะต้องมีการไปไหนมาไหนที่ไม่อยากไปเลยเวลาเลิกงานอยากกลับบ้านเลยอ่ะเออแต่มันต้องไปบ้างเพื่อสังคมอืม
ค่ะ เข้าสังคมบ้างออกสังคมออกสังคมบ้างตกลงเข้าหรือออก
อ่า ใช่แต่มัน นั่นนะสิ
เข้าก็ได้ออกก็ได้
เออแต่มันไม่ใช่การไปปาร์ตี้แบบผิดๆคือมันจะต้องเป็นการที่แบบเหมือนทำให้ตัวเองมีประโยชน์ในเรื่องที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวันด้วยนะคะเพราะว่าดาวการงานของคุณเนี่ยเป็นดาวเสาร์ตอนนี้คืองานอ่ะค่อนข้างหนักตอนนี้งานหนักมากเลยนะเราเป็นเกษตรถ้าคุณไม่มีสังคมไม่มีคนช่วยเหลือไม่มีตัวช่วยอะไรเลยเนี่ยคุณทำคนเดียวไม่ไหวนะพิมบอกเลยไม่ไหวแล้วยิ่งมฤตยูทับด้วยเนี่ยนะสมองจะระเบิดอยู่แล้วความคิดมากความหนักของงานหรือเรื่องอื่นๆนะมันทำให้คุณรู้สึกว่าเออชีวิตฉันอาจจะต้องมีปัญหาสุขภาพแล้วเออ
อ่า อืม อืม ไม่ไหว แต่ละคนมีความสามารถต่างกัน
ใช่
บางทีเราคิดว่าเราทำได้ทุกอย่างเก่งทุกอย่างปรากฏเราใช้แรงใช้หัวสมองไปในทางที่มันอ่ะอย่างสมมติในเรื่องอ่ะเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์อ่ะสมมติลิต้าก็ทำเป็นแหละแต่ก็คือมันใช้เวลานานมากแต่ถ้าเกิดคนที่เขาเก่งเนี่ยให้เขาทำไปเราก็มาทำในสิ่งที่เราเก่งสิ่งที่เราถนัดมันก็จะไปได้ดีกว่าได้เร็วกว่าอะไรแบบนี้เป็นต้น
อืม อืม เออ อืม มันเหมือนการเลือก
อ่า
อ่า การเลือกที่จะให้อะไรทำงานอืมบางทีบางสิ่งบางอย่างถ้าเราไม่ถนัดเราต้องถอยเราต้องยอมรับก่อนนะว่าเราไม่ได้จริงๆอืมยอมรับแล้วเราก็ต้องเลือกในสิ่งที่คู่ควรไม่ใช่ว่าไม่ยอมรับตะบี้ตะบันทำอยู่หามรุ่งหามค่ำแล้วแทนที่จะเอาเวลาตัวเราไปทำอย่างอื่นได้กลับจะต้องมาเสียสุขภาพกับเรื่องที่เราไม่ถนัดเลย
ค่ะ ค่ะ อืม แล้วก็นอยอีก
เอออารมณ์ว่าไม่สำเร็จไงก็เลยมานอยได้เนาะอืมมาต่อกันในวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมเลยค่ะดาวอาทิตย์ค่ะคุณเดินก็ไม่อยู่ในเรือนสัตว์ช้าและได้ตำแหน่งมหาจักรด้วยสัมพันธ์พันธุสัตว์ช้าผู้ใหญ่ใจดีมาจากไหนเนี่ยข้างบ้านฉันหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> อืม ค่ะ ค่ะ
<laughs> คือจะมีผู้ใหญ่ใจดีเพราะดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวสัมพันธ์กับในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่เขาแบบเหมือนมีศักยภาพที่เหนือกว่าเรา
<laughs> support เราได้
อืม ใช่แล้วมาสัมพันธ์ในเรือนสัตว์ช้าก็มีการช่วยเหลือแล้วเป็นอะไรเป็นได้ตำแหน่งมหาจักรด้วยทำให้คุณเองรู้สึกว่าเฮ้ยผู้ใหญ่เขาเชียร์แบบนี้
ค่ะ ค่ะ
happy มากเลยนะจะทำอะไรก็ง่ายมากขึ้นตำแหน่งหน้าที่การงานปีนี้ฉันต้องได้ขึ้นแน่ๆหรืออะไรต่างๆคือคุณต้องพยายามเข้าหาผู้ใหญ่ให้เป็นเลยนะอย่ามุดหรืออย่าอยู่กับที่โต๊ะหรืออย่าทำอะไรอยู่คนเดียวตอนนี้คุณต้องแสดงสปิริตเป็นทีมเวิร์กเข้ากับคนนู้นคนนี้คนนั้นก็ได้ฉันไม่มีปัญหากับใครทั้งนั้นการพูดการเจรจาหน้าที่การงานความคิดเข้ากับทุกคนได้หมดอืม
อ่า สิ่งที่สำคัญคือทำตัวให้น่าส่งเสริมให้เขาอยากส่งเสริมด้วย
อืม
ไม่ใช่ให้ผู้ใหญ่เสียหน้า
เออไม่ใช่ให้ให้อยากแบบอืมอะไรอย่างนี้เลย
<laughs> อยากจะผลักดันคนนี้อยากจะสนับสนุนคนนี้ปรากฏว่าเราไม่ทำตัวให้เขาน่าสนับสนุนนี่มันก็เสียไปถึงผู้ใหญ่
เออ เออนั่นแหละคือตอนนี้เราเหมือนเราต้องทำตัวให้น่ารักด้วย
อืม ไหนๆจะมีโอกาสแล้วเราก็ต้องทำตัวให้มันน่ารักทำตัวให้มันเหมาะสมกับโอกาสที่ได
อืม ใช่ ก็ดูอย่างอาหารเนี่ยเวลาอยู่กับผู้ใหญ่เนี่ยนะคะอาอาหารได้ค่ะอะไรอย่างนี้เลย
้ <laughs> เสียงจากหนึ่งถึงหกนี้ไปห้าหกเลย
โอ้ยสิบสองเลยค่ะ <laughs> เวลาอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่เราก็ต้องมีเขาเรียกว่าตัวตนของเราแหละแต่ว่ามันต้องมีความนอบน้อมมากเป็นพิเศษอืมจะใช้ความมั่นใจได้พอประมาณคือมันเหมือนเราต้องเรียนรู้หลักพวกนี้ด้วย
<laughs> อ่า ค่ะ อืม อืม อืม
ถ้าเราทำได้เนี่ยนะโหรับรองว่าปลายปีนี้เนี่ยนะ
ค่ะ ใช่
ตำแหน่งหน้าที่การงานยิ่งคนรับราชการหรือทำงานเอกชนที่หวังจะได้โปรโมทเนี่ยนะไม่ไกลเกินเอื้อม
ไม่ต้องขึ้นบันไดธรรมดาขึ้นบันไดเลื่อนเลย
อืม เออไปยาวๆไกลๆเลยแหละนะมาต่อกันในวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมเลยค่ะดาวพุธค่ะคุณเดินเข้ามาอยู่ในเรือนพันธุแล้วได้ตำแหน่งมหาจักรด้วยสัมพันธ์กับปุตะคือห้ามไม่ได้เลยนะสำหรับคุณพฤกษ์เนี่ยนะบอกเลยว่าเขาเนี่ยนะเป็นคนที่แบบดิฉันก็เชียร์มากในเรื่องของสิ่งใหญ่ๆ
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม อ่า
ที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินอะไรต่างๆซึ่งเขาจัดมาตลอดอยู่แล้วเขาจัดคอนโดจัดนู่นจัดนี่จัดนั่นซึ่งตอนนี้เขามีความคิดอยากจัดอีก อยากจัดอีกเลยนะแล้วมิหนำซ้ำไองานที่สองที่สามงานพิเศษหรืออะไรต่างๆเขาก็มีความคิดอยากจัดให้มันเป็นตัวเป็นตนด้วยคือคิดอลังการมากอยากเปิดคาเฟ่อยากทำนู่นนี่นั่นคือใหญ่นะแต่เขาไปถึงคุณเชื่อไหมเพราะอะไร
<laughs> อ่า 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 คือเขาตัดสินใจแล้วเขารู้แล้วว่าเขาทำได้
เออเขาไปถึงไงพิมพ์ถึงบอกว่าดีมากฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงอันนี้แหละคือตัวคุณจริงๆนะแล้วเรื่องคู่ครองเนี่ยนะดาวอังคาร
อืม อ่าฮะ อืม
ก็มาอยู่ในเรือนพันธุแล้วอยู่แน่นิ่งเลยไม่ได้ไปไหนเลยฉะนั้นดาวอังคารในเดือนนี้เป็นเดือนที่ต้องบอกว่าเรื่องคู่เนี่ยซอฟซอฟ
อ่า
เซิร์ฟเซิร์ฟอืมแสบๆด้วย <laughs> คือเหมือนกับก็นิ่งๆอ่ะ
ไม่มีอะไรมากวนใจ
เออนิ่งๆอ่ะเหมือนแบบว่าเออก็อยู่อยู่อยู่อ่ะเออก็เหมือน
โฟกัสในเรื่องอนาคตดีกว่า
ฉันก็แบบว่านะก็มีการไปมาหาสู่อ่ะก็มีการคุยมีการแบบ happy ending หรืออะไรต่างๆนะแต่ก็อยู่ใน limit ของความพอดีไม่ได้มาก over เกินไปเพราะเดือนนี้เหมือนเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสังคมมากแล้วเวลาจะพักผ่อนหรืออะไรต่างๆก็ดูน้อยแล้วเออเพราะนั้นเรื่องคู่ถ้ามีคู่อยู่ก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่แบ่งๆละกันเนาะแต่สำหรับคนโสดเดือนนี้พอเข้าสังคมเนี่ยโอกาสที่จะมีคนดีๆเข้ามาเนี่ยเยอะมากเพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่โสดอยู่แนะนำว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรในเรื่องคู่เด็ดขาดเพราะตอนนี้คุณอาจจะได้เจอคนดีและมิแน่คุณอาจจะเจอคนดีมากดีที่สุดหรือดีสุดๆไปเลยก็ได้อืมโอเคนะคะ
ก็แทบจะไม่มีอยู่แล้ว โอเคค่ะ โอเคค่ะ
<laughs> อือหือ
อ่าริต้ามีเสริมเพิ่มให้นิดนึงค่ะ
อ่ามีของแถมอ
ณช่วงมีของแถมมีของแถืม
ม
ณช่วงระยะเวลานี้นะคะตั้งแต่ประมาณปลายเดือนมิถุนาเลยเนี่ย
อ่ะ
มันจะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่า reshadow ของดาวศุกร์อ่ะ
อืม อืม
จากในมุมมองของโลกเรามองไปเนี่ยจะเหมือนว่าดาวศุกร์เดินถอยหลังณช่วงระยะเวลานี้แต่จริงๆมันไม่มีการเดินถอยหลังหรอกค่ะแต่ว่ามันเป็นเหมือนการโคจรของดวงดาวปกติแล้วเนี่ยดาวศุกร์ใช้เวลาเดินครบรอบสิบสองราศีเนี่ยใช้เวลาสี่สิบวัน
อืม อืม
แต่ตอนนี้เนี่ยดาวศุกร์จะอยู่ในเรือนของราศีสิงห์เนี่ยใช้เวลากรกฎาทั้งเดือนเลย
อืม
สิงหาทั้งเดือนเลยกันยาทั้งเดือนเลยคือกว่าจะไปออกอีกทีนึงคือช่วงตุลาคม
อืม
แล้วมันมีผลยังไงดาวศุกร์มาอยู่ตรงนี้แล้วมีผลยังไงแปลว่าณช่วงระยะเวลานี้ถ้าเกิดใครอยากจะทำอะไรใหม่ๆโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามอ่าลงทุนเรื่องเงินทองหรือแม้แต่จะตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องความรักถ้าเป็นเรื่องใหม่
อืม
ให้โฮไว้ก่อน
อืมต้องเป็นเรื่องใหม่เท่านั้นที่โฮอ่า
ที่โฮไว้ก่อนแต่ถ้าเป็นเรื่องเก่าอย่างเช่นอ่ะอ่ะอย่างเช่นคุณอ่ะอยากไปแก้
เก่าแก้ แก้นะเออ
อย่างเช่นทำอะไรมาแล้วแล้วอยากจะไปแก้อยากไปทำไอเนี้ยอ่ะโอเคช่วงนี้ทำได้
อืม อืม อ
หืรือว่าถ้าเกิดเป็นช่วงที่เราเคยตัดสินใจลงทุนอันโน้นอันนี้อันนั้นแล้วก็อ่ะดึงกลับมาอีกรอบนึงแล้วก็ตัดสินใจอีกรอบนึงทำได้
ม อ่า
หรือว่าเป็นเรื่องของความรักเคยคุยกันแล้วมีปัญหากันแล้วก็จะมาตกลงกันตัดสินใจกันอีกรอบมาคุยกันอีกรอบเปิดเผยความในใจกันอีกรอบโน่นนี่นั่น
อืม อ่า
ทำได้ แต่ไม่ใช่ไปคบคนใหม่ คือพูดง่ายๆว่าเวลาที่ดาวเหมือนลักษณะใช้คำว่าดาว
อืม
retrograde เนี่ย retrograde คำว่า retrograde ขึ้นต้นด้วย re re แปลว่าการตัดสินใจอีกรอบหนึ่ง
อ่า
review ก็เหมือนกันให้ตัดสินใจลองคิดดู retrograde retrograde ก็หมายถึงว่าต้องให้รีวิวให้ดูอีกรอบไม่ต้องรีบมากเพราะว่าพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บดาวมันจะมีกลับไปกลับมา
แสดงว่าความรักคือหมายถึงคนเก่า
ใช่
อ๋อ
จะมีการกลับไปสมมุติว่าถ้าเราตัดสินใจไปตอนนี้ปุ๊บมันเหมือนมันจะไม่เสถียรจะต้องตัดสินใจเรื่องนี้อีกรอบนึงอะไรแบบเนี้ย
อืม เออจะต้องรีไว้กลับมาอีกรอบนึงเอ่อไม่จบว่างั้นเถอะ
อ่าใช ใช่ ไม่จบคือมันจะมีการเดินทางองศาของดาวศุกร์คนที่องศาระหว่าง
อืม
สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด องศาของดาวศุกร์นะคะจะมีการเห็นชัดเจนเห็นชัดเจนมากๆนะคะเดือนกรกฎาคมนี้จริงๆแล้วจะมีหลายๆอย่างที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงลิต้าเสริมแบบนี้ให้ค่ะช่วงต้นเดือนจะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่ามันจะมีสิ่งดีๆหลายๆอย่างเข้ามามีข้อดีๆมีเอ่อโอกาสดีๆมาแต่ว่าช่วงกลางๆเดือนน่ะจะเป็นช่วงที่มันน้อย
อืม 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 เออ
จะเป็นช่วงที่มันน้อยเพราะว่ามันมีเกี่ยวกับเรื่องดาวใหญ่มีการทำมุมกันอะไรกันต่างๆนานามีการตัดสินใจนี้ดีไหมหรือว่าจะทำไปมันไม่ได้เต็มที่ได้อะไรได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอะไรแบบนี้แต่ว่าพอหลังช่วงปลายเดือนลิต้าจะบอกคุณแบบนี้ค่ะสิ่งที่คุณทำตอนช่วงต้นเดือนค่ะมันจะได้รับสิ่งที่ดี
อืม อืม
ตอนช่วงปลายเดือนจะเป็นเรื่องเดียวกัน
อืม แสดงว่าต้นเดือนกับปลายเดือนน่ะคือดีเออ
จะเป็นเรื่องเดียวกันแต่เป็นช่วงระหว่างทางเนี่ยอาจจะต้องมีการจัดการโน่นนี่นั่น
แล้วดี อืม
อย่าน้อย
เออ
ให้ตั้งใจคิดไว้เลยว่ายังไงปลายทางก็ต้องดีเราสองคนก็คือเวลามีอะไรดีๆแบบนี้เราก็จะมาบอกคุณเพราะว่าคุณคือครอบครัวของเราค่ะ
ก็ต้องบอกอ่ะอืม เราไม่อยากให้ครอบครัวเราต้องจมอยู่กับความผิดพลาดเดิมๆอีก
ใช่อย่าไปคิดว่าเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโน่นนี่นั่นอีกแล้วให้คุณรู้ไว้เลยว่าฟ้าเปิดค่ะ
อืม อืม ค่ะ
นะคะก็ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ยังไม่ได้กดกระดิ่งก็กดเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ